อยากได้รถไปเที่ยวปีใหม่ แต่ไม่ต้องใช้เงินเยอะที่นี่มีให้คุณแน่นอนครับสำหรับคนที่อยากได้รถตู้ครอบครัวไปเที่ยวช่วงปีใหม่นะครับ ต้องบอกแบบนี้ว่ามีโปรโมชั่นดาวน์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ แล้วก็ดาวน์น้อยด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้รถตู้ไปใช้ช่วงปีใหม่ แล้วก็ผ่อนเหมือนเช่าใช้นะครับ เรามาคันที่เป็น Signature Royal Custom เลยดีกว่า ที่ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยครับ คันนี้ Toyota Vellfire ปี สองพันสิบห้า ไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเท่านั้นนะครับ สีขาวเดิมจากโรงงานคันนี้ได้เป็นไฮบริด อี โฟร์ อี โฟร์ คือเป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อที่จะราคาแพงกว่ารถทั่วไปนะครับ คันนี้หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นบาท ผมโปรโมชั่นให้ลดไปเลย หนึ่งแสน บาทนะครับ แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเต็มออกรถศูนย์บาทจ่ายแค่ค่าประกันจัดโอนเท่านั้นครับ แต่ยอดจัดไฟแนนซ์ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้านะครับ บอกเลยนะฮะว่ารถคันนี้น่าใช้มากๆนะครับ รถใหม่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลปี สองพันสิบห้า รถสีขาวสภาพสวยนะครับ คันต่อไปนะฮะที่ดาวน์น้อยเช่นกันนะครับนี่โฟล์คาราเวลปี สองพันสิบเก้า ครับ คันนี้จะได้รถ luxury ครับ เครื่องยนต์ดีเซลไมล์อยู่ที่ประมาณแสนเจ็ดแสนแปดนะครับ แล้วก็รถคันนี้มีกั้นกลาง วี ไอ พี ครบหมดนะครับ รถออกยนตกิจนะครับ รถศูนย์บ้านเรานะครับ ราคาคันนี้จาก เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ผมโปรโมชั่นเหลือ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ จัดไฟแนนซ์ได้ แปดแสน บาท อยู่ที่เครดิตของลูกค้าครับ ใช้เงินดาวน์เพียง สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ แต่ก็ยอดจัดก็ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้านะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อกันมาได้นะครับอ่ะคันต่อไปนะครับ ใช้เงินดาวน์เยอะขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็น Vellfire สองพันสิบห้า แซด จี ไมล์แสนสามนะครับ สีดำคันนี้ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท ผมลดแสนหนึ่งเหลือหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทครับ จัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ เก้าแสน บาทนะครับ ใช้เงินดาวน์อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นสำหรับท่านใดที่อยากได้นะครับ คันต่อไปคันนี้ปี สองพันสิบแปด ครับ เป็นอัลพาร์ดนะครับ รุ่น X นะฮะ ไมล์แสนกว่าโลนะครับ สีขาวรถสวยนะครับ คันนี้ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้อยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสน บาท ใช้เงินดาวน์ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่อยากได้ก็จัดไปนะครับอ่ะคันสุดท้ายรถบ้านหลักแสนนะครับ Toyota Vellfire สองจุดศูนย์ Minor Change ตัวสุดท้าย Mickey Mouse แล้วนะฮะ เป็นเบาะ Mickey Mouse แล้ว ราคาจาก แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลดแสนหนึ่งเหลือ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ครับ จัดไฟแนนซ์ได้ ห้าแสน ใช้เงินดาวน์ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ผ่อนเดือนละหมื่นหน่อยๆนะฮะ ขับสบายๆ ช่วงวันหยุดแล้วกันใครที่อยากจะได้นะครับ รถทุกคันเรามีการการันตีว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อแล้วไฟไหม้ ยินดีซื้อคืนเต็มตามจำนวนที่คุณซื้อไปแถมค่าเสียเวลาค่าตกใจคุณทันทีอีก สองแสน บาทจากราคาที่คุณซื้อไปครับสำหรับวันนี้ใครที่สนใจก็ติดต่อมานะครับ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 Line Official Showroom at sign สามศูนย์ score Garagelife ครับ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ